เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิทายระบบขัดรอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1211 ถึงตอนที่ 1212 นะครับผมเอาละครับเรื่องการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ มันทรงพลังขนาดนี้ได้ยังไงกันบุรุษให้เต่าดินอันไม่อยากจะเชื่อความเร็วของหอกต้องห้ามนี้รวดเร็วมากเกินไปและมันก็ล็อกตัวเขาเอาไว้ซึ่งมันก็แปลว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะหลบหนีได้ตุ้มชุดเกราะอุปกรณ์แห่งเตาระดับสูงสุดได้ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาและเขาก็ได้เปิดใช้ที่รับพันเตาประเภทป้องกันระดับสูงสุดในฐานะผู้ตนอิสระเขานั้นไม่ได้ร่ำรวยมากนะดังนั้นเขาจึงแทบจะไม่มีอาวุธต้องห้ามเลยซึ่งมันนั้นถือว่าเป็นข้อพ้องอย่างหนึ่งของผู้ตนอิสระตุ้มตุ้มหอกต้องห้ามได้ทำการแทงทะลุการป้องกันของเขาในทันทีและแม้แต่ชุดเกราะอุปกรณ์แห่งเตาระดับสูงสุดก็ยังถูกเจาะทะลุดังนั้นภายใต้การโจมตีเช่นนี้บรรพบุรุษที่เตาดินอันจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสแค่การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเรากลับได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นนี้เลยอย่างนั้นเลยบุรุษที่เตาดินอันที่จ้องมองไปที่เย่เทียนด้วยความหวาดกลัวในดวงตาของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาต่อสู้กับบุรุษที่เตาที่น่ากลัวเช่นนี้ในความรู้สึกของเขาบุรุษที่เตาผู้ทรงพลังเพียงคนเดียวที่สามารถโจมตีเขาได้รุนแรงเช่นนี้มีเพียงปราจารย์จางคังและบุรุษเต๋าสัวหอแห่งพระราชวังจากพัดแห่งสวรรค์เท่านั้นในขณะที่บุตรเต๋าเทียนดินบุรุษเต๋าบูเทียและบุตรเต๋าคังชิงก็ไม่อาจที่สามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้อย่างหนักด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวได้เราจำเป็นแต่ต้องหนีในเวลานี้บุตรเต๋าดินอันรู้สึกขี้ขลาดขึ้นมาและรู้สึกหวาดกลัวไปอย่างยิ่งตุ้มอาณาเขตต้องห้ามแห่งความมืดได้ถูกไปใช้งานและได้รับพันเตาระดับสูงสุดอาณาเขตแห่งการกักขังสิบทิศก็ได้ถูกเปิดใช้งานเช่นกันแม้ว่าอาณาเขตแห่งการกักขังสิบทิศจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสามารถกักขังบุตรให้เต่าดินอันพร้อมกับอาณาเขตต้องห้ามแห่งความมืดได้บุตรให้เต่าดินอันตั้งแต่ที่ข้ายกระดับกลายเป็นบุตรให้เต่าผู้แก่สูงข้าก็ไม่เคยที่ใช้ที่รับเต่าต้องห้ามที่ข้าสร้างขึ้นมากับผู้ใดเลยดังนั้นข้าจะให้เจ้าเป็นเป้าหมายในวันนี้ท่านนะครับเต่าต้องห้ามจากนั้นเลยเมื่อบุตรเต่าดินอันที่คำพูดอันนี้หัวใจของเขาก็ได้หดตัวลงอย่างรวดเร็วและเขาก็ได้ขอร้องความเมตตาออกมาราชาแห่งความมืดอย่าได้ฆ่าข้าเลยข้านั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะทำการต่อสู้กับท่านจริงๆสำหรับสมบัติต้องห้ามแห่งความโกลาหลชิ้นนี้มันนั้นเป็นของท่านแล้วแต่อย่างไรก็ตามเด้เทียนก็ไม่ได้ฟังคำพูดและสาระของเขาแต่เขากลับเบี่ยงหอกก็ดับแห่งความมืดแทนหอกก็ดับแห่งความมืดที่บรรจุไปด้วยกฎเกณฑ์พลังต้องห้ามอันน่าสะพรึงกลัวไม่นะ บุรุษไร้เต่าดินหัวรู้สึกหวาดกลัวไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวร่างของบุตรไร้เต่าดินหัวก็ได้ระเบิดออกและเขาก็ได้ตกตายเสียชีวิตในทันทีข้าไม่เคยคาดหวังเลยว่าบุรุษไร้เต่าที่ยอดเยี่ยมอย่างบุรุษไร้เต่าดินอันจะไม่สามารถต้านทานโจมตีของที่ได้รับเต่าต้องห้ามของเราได้แม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็แน่นอนว่าสิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าบุรุษที่เต่าดินอันนั้นไม่ได้มีอาวุธต้องห้ามประเภทการป้องกันถ้าหากบุรุษที่เต่าดินอันมีอาวุธต้องห้ามประเภทการป้องกันและฝึกฝนที่ได้รับพันเต่าระดับสูงสุดจนถึงระดับขีดจำกัดเขาเองก็คงจะไม่สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีความเข้าใจชัดเจนเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างในที่สุดบุรุษที่เต่าผู้แข็งสุดระดับสูงที่เฉลี่ยแล้วแม้ว่าเขาจะไม่สามารถสังหารพวกมันด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่พวกมันก็สามารถถูกสังหารได้อย่างแน่นอนภายใต้การโจมตี 2-3 ครั้งหรือแม้แต่กระบวนท่าเดียวด้วยซ้ำเย่เทียนได้ทำการเก็บเกี่ยวสิ่งของบุตรได้เต่าดินอันออกไปจากนั้นก็ทำการคว้าเอาลูกปัดต้องห้ามแห่งความโกลาหลนี้มาเช่นกันเขายังไม่ได้ระบุถึงที่มาของลูกปัดนี้โดยเฉพาะแต่เขาได้ออกจากพื้นที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วและทำการค้นหาสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นอื่นต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปสมบัติต้องห้ามจำนวนมากก็ได้ตกไปอยู่ในการครอบครองของบุตรได้เต่าระดับผู้แข็งสุดตอนนี้เครายาซึ่งแต่ละคนนั้นต่างก็มีการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ไปอย่างมากแต่ก็ยังมีบุตรเทเต่าระดับผู้สุดบางคนที่มีระดับอ่อนแอก็ได้ตกตายเช่นกันแต่จำนวนที่ตกตายนั้นเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเล็กน้อยเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ตนทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับการค้นหาสมบัติต้องห้ามและสมบัติต้องห้ามแห่งความโกลาหลหากความแตกต่างด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่มากจนเกินไปพวกเขาก็แทบจะไม่ทำการต่อสู้กันเลยเพราะมันเสียเวลาไปอย่างมากในการต่อสู้กันเองแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ของเย่เทียนและบุตรได้เต่าดินอันที่ความแตกต่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นแตกต่างกันมากเกินไปพวกเขาก็คงจะทำการเลือกลงมือในทันทีไม่กี่วันผ่านไปอย่างรวดเร็วในเวลานี้สมบัติต้องห้ามแห่งความโกลาหลของดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางก็ล้วนตกอยู่ในการครอบครองของเราบุตรได้เต่าระดับสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามีสมบัติต้องห้ามมากกว่า1 ล้านรายการนี่คือการเก็บเกี่ยวของเย่เทียนภายในเวลาเพียงแค่3 วันเพราะท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เป็นเพียงการเก็บเกี่ยวสมบัติต้องห้ามเท่านั้นดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ความรวดเร็วในการรวบรวมนั้นจะรวดเร็วไปอย่างมากและมันก็มีสมบัติต้องห้ามระดับสูงมากมายและเขาก็ได้รับสมบัติต้องห้ามแห่งความโกลาหลถึง8 ชิ้นด้วยเช่นกันในดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความว่างเปล่าขนาดเล็กมันมีสมบัติต้องห้ามไม่มากนักแต่ในดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางนั้น มันมีสมบัติต้องห้ามค่อนข้างมากมายแต่ในวันนี้แม้ว่ายังจะมีสมบัติต้องห้ามอยู่ในดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางนี้แต่จำนวนของมันนั้นน้อยไปอย่างมากถึงเวลาแล้วที่เราจะพยายามที่จะปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางนี้หลังจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มรวบรวมกลุ่มบุรุษเทพเต่าผู้แข็งสุดของภูเขาโทฮามินและในไม่ช้าบุรุษเทพเต่าผู้แข็งสุดของภูเขาโทฮามินก็ได้ทำการรวมตัวกันบนภูเขาที่สุดงาบุรุษเทพเต่าระดับสูงสุดมากกว่า100คนของภูเขาโทฮามินได้เดินทางมาจากที่แห่งนี้แต่มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้พวกเขาได้ทำการคาดว่าขอผู้นี้คงโชคไม่ดีนักที่อาจจะได้พบกับบทเทพเต่าระดับสูงสุดเช่นปรมาจารย์นันคังและในตอนที่เขาได้ถูกโจมตีเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันทีและได้ตกตายในไม่กี่วินาทีเขาจึงไม่มีเวลาที่จะขอร้องความช่วยเหลือข้าจะทำการปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางอันนี้พวกเจ้าอยู่ในที่แห่งนี้เพื่อทำการปกป้องข้าถ้าหากมีศัตรูที่แข็งเกินไปและถ้าหากพวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้านั้นจะทำการโจมตีด้วยตัวเองเย่เทียนได้ทำการออกคำสั่งและในเวลานี้พุทธเต๋านันคังผู้ที่ไม่เคยพูดมาก่อนก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าราชาแห่งความมืดถ้าหากท่านทำการปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าในเวลานี้มันก็อาจจะทำให้บุรุษเทเต๋าที่ทรงพลังที่สุดของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นิกายมีเทียนิกายเทียนไห่และวิหารมืออาณาจักรเดินทางมาจากที่แห่งนี้ทั้งหมดซึ่งพวกเขานั้นจะร่วมมือทำการโจมตีพวกเราซึ่งพวกเรานั้นไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการโจมตีของพวกเขาได้ดังนั้นข้าจึงขอแนะนำว่าเรารอให้ก่อรังอื่นๆพยายามที่จะปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่านี้ก่อนซึ่งในเวลานั้นพวกเขาก็ต่างจะรับความเสียหายอย่างหนักและมันก็จะเปิดโอกาสให้เราสามารถปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่านี้ได้มากกว่าเย่ถินได้กล่าวออกมาเย็นชาบทได้เต่านั้นคังการที่เจ้าสามารถคิดวิธีนี้ได้มันก็ไม่แปลว่ากอรังอื่นนั้นจะไม่คิดด้วยเช่นกันถ้าหากพวกเราทำการรอแบบนี้เราจะทำการรอแค่ในการและนอกจากนี้ถ้าหากกอรังอื่นๆกล้าที่จะปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความป่าพวกเขานั้นก็จะต้องมีความมั่นใจที่ดีมากพอและในทำนองเดียวกันการที่ข้ากล้าที่ปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความป่านั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่ข้านั้นจะมีความมั่นใจไปอย่างมากบุรุษเทเต๋านั้นคังไม่กล้าที่จะไปเซเพราะเนื่องจากการโต้แย้งต่อไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์และในเวลานี้เย่เทียนก็ได้หยิบแผ่นศิลาจารึกอาณาเขตออกมาและติดตั้งมันไว้บนยอดเขาแห่งนี้ตุ้มทันทีที่พลังของศิลาจารึกอาณาเขตได้ปรากฏออกมาด้วยการกระตุ้นของเย่เทียนมันก็เริ่มที่จะปราบปรามกฎเกณฑ์ต้องห้ามของว่างเปล่าในที่แห่งนี้ และแม้แต่แพร่กระจายออกไปยังดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางและเริ่มรุกรานแกนกลางของแรงต้นกำเนิดเทียเล็กเทียนอและในเวลาเดียวกันพลังส่วนหนึ่งของเย่เทียนก็เริ่มปรับแต่งแหล่งต้นกำเนิดของดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางพร้อมกับแผ่นศิลาจารึกแห่งอาณาเขตบุรุษที่เต๋านั้นคังและบุตรเทพเต๋าผู้แข็งสุดคนอื่นล้วนก็ตกตะลึงเมื่อเห็นศิลาจารึกแห่งอาณาเขตพวกเขาสามารถรับรู้ได้ว่าศิลาจารึกแห่งอาณาเขตอันนี้จะต้องเป็นสมบัติที่ดีที่สุดในการขัดเกลาสมบัติอย่างแน่นอนบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นทั้งสองของพวกเขาทมินได้มอบมันให้กับเขาอย่างนั้นหรือบุรุษเทพเต๋านั้นคังได้กระทำออกมาใจสงสัยแต่หลังจากที่เขาคิดอย่างรอบคอบความเป็นไปได้นี้มันไม่ถูกต้องแม้ว่ากฎเกณฑ์ของพวกเขาทมินจะไม่เข้มงวดแต่ไม่มีวันที่พวกเขาจะมอบสมบัติแบบนี้ให้กับเย่เทียและไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงสมบัติชิ้นอื่นยกตัวอย่างเช่นในตอนที่เขายังเป็นราชาแห่งท้องฟ้ามันแทบจะไม่มีการมอบสมบัติให้กับเขาเลยดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เย่เทียนจะรับสมบัติเช่นนี้บุรุษได้เต่านั้นคงไม่ได้คิดมากอีกต่อไปแต่เขานั้นมุ่งมั่นความสนใจไปที่การสอดส่องของว่างป่าเพื่อทำการป้องกันการโจมตีและการแอบซ่อนของบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นซึ่งในเวลาเดียวกันบุรุษเทพเต่าผู้แข็งสุดของพระราชวังจาพัฒแห่งสวรรค์นิกายเทียนไห่นิกายมีเทียและวิหารเมืองอาจากก็สามารถล่วงรู้ได้ว่ามีใครบางคนกำลังปรับแต่ดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความว่างเปล่าขนาดกลางอยู่และพวกเขาทั้งหมดจึงได้รวมตัวกันเพื่อไปยังที่ตั้งของเย่เทียและผู้ตนอิสระจำนวนมากหรือบุตรเทพเต่าผู้แก่สุดของรังสวรรค์คณิตแปดก็มีความอยากรู้อยากเห็นเช่นกันเดินพวกเขาจะเดินทางมาจากที่แห่งนี้ทีละคนเราต้องการที่จะเห็นการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมษาบุตรเทพเต่าผู้มีอำนาจที่สุดของพระราชวังจาพัฒแห่งสวรรค์นิกายมีเทียนิกายเทียนไห่และวิหารเมืองอาณาจักรก็ได้เดินทางมาถึงในหมู่ของพวกเขาพระอาจารย์ดันคางบุรุษเทพเต่าชวนปูบุรุษเทพเต่าเทียนรินบุรุษเทพเต่าบูเทียและบุตรเทพเต่าคังสิงก็เดินทางมาดูและบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นมากกว่า200คนก็ได้ทำการล้อมรอบบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดของภูเขาทมิฬพระอาจารย์ดันคังได้กล่าวออกมาเย็นชาว่าราชาแห่งความมืดแห่งภูเขาทมิฬเจ้าจงหยุดขัดเกลาดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าทันทีแล้วเราจะไม่ทำการโจมตีเจ้าไม่เช่นนั้นในวันนี้ภูเขาทมิฬของพวกเจ้าจะต้องสูญเสียรามบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดจำนวนมากในสงครามครั้งนี้เป็นเจ้าเองอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้กล่าวเยาะเย้ยออกมาเมื่อเห็นว่าเย่เทียนยังคงยั่วยุปราจารย์ดันคังและบุตรเทพเต่าคนอื่นบุรุษเทพเต่านั้นคังจึงได้กล่าวโน้มน้าวเย่เทียนจะรวดเร็วผ่านจิตสำนึกของเขา ราชาแห่งความมืดแม้ว่าข้าจะสามารถต่อสู้กับปรมาจารย์จานคังได้แต่ในคราวนี้มันยังมีบุตรเทเต่าชวนบูบุตรเทเต่าดินเทียบุตรเทเต่าบูเทียและบุตรเทเต่าคังซิงก็อยู่ในที่แห่งนี้เช่นกันซึ่งข้านั้นไม่สามารถที่จะจุดจางพวกเขาพร้อมกันทั้งหมดได้เย่เทียนจ้องไว้ที่บุตรเทเต่านานคังได้กล่าวออกมาว่าบุตรเทเต่านานคังเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมภูเขาทมิฬจึงได้มอบตำแหน่งผู้นำให้ข้าที่เพิ่งจะกลายเป็นราชาแห่งความมืดเพียงไม่นานมันก็เป็นเพราะพวกเขานั้นเชื่อใจข้าไปอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะไม่เชื่อใจข้าเลยจงจำเอาไว้คำสั่งของข้านั้นไม่สามารถที่จะต้านทานได้ในเมื่อเจ้าไม่เชื่อใจข้าเจ้าก็จงเฉยๆไปซะอย่าได้ขวางทางเส้นทางของข้าบุตรเทเต่านานคังต้องการที่กล่าวอะไรออกมาบางอย่างแต่เขานั้นก็ไม่สามารถที่จะโต้เถียงกับเย่เทียนได้ในเวลานี้และการเยาะเย้ยของเย่เทียนนั้นก็ได้ทำให้ปราจารย์จานคังและคนอื่นโกรธไปอย่างมากและพวกเขาก็ต้องการที่หยุดการกระทำของเย่เทียนมูลค่าของดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางนั้นมีค่ามากเกินไปและพวกเขาก็ไม่ต้องการให้พวกเขาทมิฬสามารถครอบครองดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าขนาดกลางได้แม้พวกเขาทุกคนจะมีความสัมพันธ์เป็นพันธมิตรกันในเวลานี้แต่ถ้าหากพวกเขาเข้าสู่ดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าแล้วพวกเขาทุกคนนั้นก็คือศัตรูกันฆ่าพวกมันซะปราจารย์จานคังได้กล่าวคำสั่งตุ้มเราพุทธเต่าผู้ทรงอำนาจไม่สุดของพระสปังตาพัดแห่งสปัตต่างก็เข้าโจมตีบุตรเทเต่าของพวกเขาทหมินทั้งหมดและในเวลานี้เย่เทียนก็ทำการโจมตีด้วยเช่นกันในเวลานี้พวกเขาจะเห็นเย่เทียนนั้นกำลังถือแผ่นศิลาจารึกอาณาเขตอยู่ในมือซ้ายของเขาเพราะเขานั้นจำเป็นจะต้องปรับแต่งดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความเปล่าต่อไปแต่เขาก็ได้ถือหอกต้องห้ามไว้ในมือขวาของเขาและด้วยความเร็วที่รวดเร็วไปอย่างบ้าเขาจึงได้โจมตีนับคำไม่ถ้วนในความเปล่าทันทีลำแสงของต้องห้ามจำนวนไม่ถ้วนได้กวาดล้างไปทั่วของเปล่าในบริเวณนี้แม้ว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นจะไม่สามารถเทียบเท่าได้กับหอกเก้าระดับแห่งความมืดแต่มันก็สามารถควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่และสามารถโจมตีได้กำหนดเป้าหมายเป็นบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดหลายคนได้ในคราวดีในเวลานี้บุตรเทพเต่าผู้แข็งแกร่งสุดหลายคนของพระสว่างจากพัฒนสวรรค์ได้ถูกแทงด้วยหอกเจรโคนและแม้แต่บุตรเทพเต่าผู้ทรงอำนาจไม่สุดเช่นปรมาจารย์ยันคังและบุตรเทพเต่าชวนหัวก็ยังถึงกับต้องเสียเทือหลังจากที่โดนโจมตีบุรุษที่เต่าผู้ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งก็ได้อาเจียนออกมาเป็นเลือดและถูกกระแทกออกไปด้านหลังในทันทีสีหน้าของเขานั้นเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากในขณะที่บุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดระดับอ่อนแอมากกว่า16คนได้ถูกฆ่าตายทันทีซึ่งพวกเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะรักษาบาดแผลได้แม้แต่น้อยผู้ตนเพียงแค่คนเดียวก็สามารถต่อสู้กับบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดมากกว่า100คนและจะสามารถทุบตี ปราจารย์ดันคังและบุตรเทเต๋าชวนหูแถมจะสามารถสังหารบุตรเทเต๋าผู้แข็งสุดได้ถึง16คนพลังการโจมตีดังกล่าวนั้นท่านอยู่จงโคพันเขานั้นเป็นบุตรเทเต๋าผู้แข็งสุดที่สามารถที่ได้กับบุตรเทเต๋าผู้จงโคพันแถมเขายังสามารถฝึกฝนที่ระดับเต๋าต้องห้ามได้อีกด้วยข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าราชาแห่งความมืดนั้นจะซ่อนพลังที่ลึกซึ้งขนาดนี้เอาไว้ปราจารย์ดันคังตกใจไปอย่างมากพวกเจ้าจังจะโจมตีเข้ามาจริงๆจึงนั้นหรือบรรพบุรุษตาดิเต่าผู้แข็งสุดระดับสูงโดยเฉลี่ยแล้วพวกมันไม่สามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้ถ้าหากข้าทำการกำหนดเป้าหมายไปยังผู้นำของบุตรเต่าผู้แข็งสุดคนใดคนหนึ่งก็จะสามารถสังหารพวกมันได้ทันทีพวกเจ้าจงคิดให้ดีว่าพวกเจ้าต้องการที่หยุดข้าหรือไม่เย่เฉินได้กล่าวข่มขู่ออกมาบุตรเทเต่าระดับผู้แข็งสุดคนอื่นล้วนรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจริงๆเพราะหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บพวกเขาก็คงจะมีแต่ถอนตัวออกจากสนามรบนี้เท่านั้นเพื่อที่พวกเขาจะได้มีชีวิตรอดและกลับไปฟื้นตัวจากการบาดเจ็บของพวกเขาแต่ถ้าพวกเขาถูกฆ่าในทันทีมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าโจมตีต่อไปปราจารย์ดานคังได้ออกคำสั่งแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ที่เต่าผู้แข็งสุดของพระราชวังจากพัดในสวรรค์ก็ได้ตกอยู่ในการหวาดกลัวเช่นกันดังนั้นบุตรเต่าผู้แข็งสุดคนหนึ่งจึงได้กล่าวออกมาว่าปราจารย์ดานคังพวกเรานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชาแห่งความมืดแม้พวกเราจะทำการโจมตีต่อไปมันก็แทบจะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยเจ้าคนได้ประโยชน์ปราจารย์ดานคังได้สะทบออกมาเย็นชาแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับบทเทเต่าผู้แข็งสุดตอนนี้ได้เพราะพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัวปราจารย์ดานคังเพราะพวกเขาแต่ละคนนั้นต่างก็ได้รับการสนับสนุนจากเหล่าจ่าพัดที่เป็นบุตรเทเต่าผู้จงคอพันดังนั้นเบื้องหลังของพวกเขาจึงไม่ได้ธรรมดาและปราจารย์จันคังก็ไม่ได้มีโอกาสที่สามารถเข้าสู่ขอบเขตบุตรเทเต่าผู้จงคอพันได้ดังนั้นแม้ว่าผู้ตนคนอื่นนั้นจะเกรงกลัวพลังต่อสู้ของเขาแต่พวกเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังเขาโดย100%บุตรเทเต่าดินเทียบุตรเทเต่าบูเทียและบุตรเทเต่าคังซิงพวกเราร่วมมือกันหยุดยั้งราชาแห่งความมืดกันเถอะปราจารย์ดานคังได้ส่งข้อความเสียงไปยังบุตรเทเต่าทั้งสามบุตรเทเต่าดินเทียนได้กล่าวออกมาว่าปราจารย์ดานคังข้าเองก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมบุตรเทเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นได้เพราะพวกเขาต่างก็เกรงกลัวเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามข้านั้นจะทำการร่วมมือกับเจ้าเพื่อทำการต่อสู้กับราชาแห่งความมืดส่วนบุตรเทเต่าบูเทียนและบุตรเทเต่าคังซิงก็เต็มใจที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันแต่บุตรเทเต่าคนอื่นนั้นจะไม่ทำการเคลื่อนไหวมันไม่ได้มีทางเลือกมากนักสำหรับพวกเขาเพราะบุตรเทเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นไม่ได้มีความมั่นใจที่สามารถต่อต้านที่รับเราต้องห้ามของเย่เทียนได้ในเวลานี้ ปราจารย์หยานเทียนบุรุษเทเต๋าชวนวูบุรุษเทเต๋าดินเทียนบุรุษเทเต๋าบูเทียนและบุรุษเทเต๋าคังชิงพวกเขานั้นได้ทำการเข้ามาปิดล้อมเย่เทียนด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวราชาแห่งความมืดเจ้ากล้าที่จะต่อสู้กับพวกเราทั้งห้าที่รวมพลังกันหรือเปล่ายกเว้นอาวุธต้องห้ามเจ้าจะต้องไม่ใช้สมบัติอื่นๆหากเจ้าสามารถชนะได้พวกเราทั้งห้านั้นจะทำการถอนตัวจากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งว่างเปล่าแห่งนี้ปราจารย์ยานคังได้กล่าวโยยุเย่เทียโอ้เช่นนั้นก็ได้สิเย่เทียนเองก็เห็นด้วยหากเขาสามารถชนะบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งสุดทั้งห้าคนนี้ได้เขาก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้อื่นๆได้เป็นเรื่องปกตินอกจากนี้เขายังไม่ต้องการที่จะสังหารบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งสุดมากเกินไปไม่เช่นนั้นแม้ว่าเขาจะทำการสังหารบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งชุดนี้จนหมดใครจะสามารถรับประกันได้ว่าพระราชวังจาพัฒนสวรรค์จะไม่ทำการส่งบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งสุดเพิ่มมาอีกเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็มีบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งสุดมากกว่าหลายๆคนในพระราชวังจาพัฒในสวรรค์ผนึกเย่เทียนทำการปล่อยมือออกจากผนึกของศิลาจารึกแห่งอาณาจักรเขาได้ทำการหยุดการขัดเกลาชั่วคราวเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการต่อสู้ไปอย่างมากและในเวลาเดียวกันเขาก็ขอให้บุตรเทพเต๋าผู้แข็งสุดของภูเขาทมิฬทำการปกป้องศิลาจารึกแห่งอาณาจักรอย่าให้ผู้ใดก็ตามมาทำลายที่มาของการปราบปรามดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งว่างเปล่าได้เหนือความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุดเย่เทียนกำลังเผชิญหน้ากับบุตรเทพเต๋าระดับผู้แข็งสุดทั้งห้าคนโดยมีบุตรเทพเต๋าชวนหูอยู่ด้านหน้าสุดเพราะท้ายที่สุดแล้วบุตรเทพเต๋าชวนหูก็เก่งกาจที่สุดในด้านการป้องกันและเขานั้นก็ได้ถูกเรียกได้ว่าเป็นการป้องกันที่วันจะชารามันยากไม่แค่ไหนที่สามารถเอาชนะการป้องกันของบุตรเทพเต๋าชวนหูได้ดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะต้านทานการโจมตีของเย่เทียนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบุตรเทพเต๋าผู้แข็งสุดทั้งห้าคนเย่เทียนยังได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาออกมาเต็มที่เช่นกันเปิดใช้งานร่างกายแห่งความมืดในขอบเขตสมบูรณ์แบบร่างกายที่ดำบานร่างกายทองคำก้าวอมตะแม้ว่าที่ได้รับพันเต่านั้นจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักในเวลานี้แต่มันก็ถือว่าเป็นประโยชน์เช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วเขานั้นเพิ่งจะเป็นบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดได้เพียงไม่นานและเขาก็มีเวลามากพอที่จะสร้างที่รับเต่าต้องห้ามขึ้นมาอีกด้วยดังนั้นเขาจะสามารถใช้ที่รับพันเต่าขั้นสูงได้เท่านั้นซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อบกพร่องของเขาในปัจจุบันเช่นกันแต่มันก็ไม่ได้มากนักเขานั้นต้องการที่สร้างที่รับเต่าต้องห้ามขึ้นมาแต่เวลาในการสร้างนั้นมันนานมากเกินไปดังนั้นเขาจะสามารถใช้ที่รับเต่าต้องห้ามได้เพียงชนิดเท่านั้นแต่เมื่อเย่เทียนได้แสดงอาวุธต้องห้ามออกมาปราจารย์จานคังและคนอื่นนั้นก็ต้องตะลึงนั่นมันอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดดังนั้นหรือปราจารย์จานคังและคนอื่นไม่อยากจะเชื่อและในใจของพวกเขานั้นก็ได้เกิดความโลภขึ้นมาอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดนั้นคืออะไร แม้แต่บุตรเทพเต่าผู้จงคอพันก็ไม่มีอาวุธดังกล่าวในปัจจุบันมีเพียงมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นเท่านั้นที่มีอาวุธระดับต้องห้ามระดับสูงสุดแต่เย่เทียนนั้นเป็นเพียงบุตรเทพเต่าระดับผู้แข็งสุดแต่เขาก็สามารถครอบครองอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดได้แล้วและยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดที่ไม่คุ้นเคยเลยมันจะต้องไม่ใช่อาวุธต้องห้ามที่เย่เทียนหยิบยืมมาจากมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นอย่างแน่นอนข้าต้องการที่จะครอบครองอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดจินนีและมันจะต้องเป็นของข้าปราจารย์จานคังคิดกับตัวเองเพราะยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเขาทำการแลกเปลี่ยนอาวุธต้องห้ามระดับสูงสุดกับมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์เขาก็อาจจะสามารถแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรบางอย่างเพื่อทำการซ่อมแซมข้อบกพร่องจากการบาดเจ็บของเขาซึ่งมันทำให้เขามีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นกลายเป็นบุตรเทพเต่าผู้จงคอพันได้และในทำนองเดียวกันบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดอีกสี่คนก็มีความคิดที่เยโสเช่นเดียวกันพวกเขาต้องการที่จะครอบครองสมบัติต้องห้ามระดับสูงสุดจินนีเพราะท้ายที่สุดแล้วมูลค่าของสมบัติต้องห้ามระดับสูงสุดนั้นก็สูงมากเกินไปเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างแล้วผมเย่เทียนได้ไฟ1-5นะครับผมในคราวนี้กลายเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ไปอย่างมากเลยนะครับผมเอาละครับเราดูกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเย่เทียนนั้นจะสามารถชนะได้หรือไม่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ